อีกหนึ่งสาวน้อยที่โอ้โหเป็นขวัญใจชาวโซเชียลมากๆ น้องพราวตะวันครับ ลูกสาวของพี่ยุ้ย จีรนันท์และพี่ธันน์ ธนากรนะครับโอ้โหแจกความน่ารักไม่หยุดเลยทีเดียวครับ เมื่อวันก่อนฮะพี่ยุ้ยกับพี่ธันเนี่ยเขามีทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เพื่อนๆมากันเพียบเลยฮะทั้งวงการอย่างฮาน่าลีวิสพี่ออฟชนะพล พี่น้ำหวานกันนภรแล้วก็อีกหลายคนนะครับหนึ่งในนั้นคนนี้ไม่พลาดแน่นอนคุณมิกค์ ทองระย้า ก็ไปร่วมงานบุญด้วยนะครับแต่จริงๆชิงๆพี่สงสัยว่าคุณมิกเนี่ยนะเขาว่าไปงานนี้ไปทำบุญเป็นหลัก หรือไปเล่นกับหลานสาวเป็นหลัก
น่าจะเล่นกับหลานสาว
ใช่ไหมล่ะเพราะอะไร
เขาหลงหลานมากตอนนี้
ดูใน IG มิกคุณผู้ชม โอ้โห ถ่ายภาพกับน้องพราวตะวันฉ่ำเลยนะครับผม แต่ว่าก็ว่าเหอะ น้องน่ารักมากจริง ๆ นะครับ คือแบบว่าตาโตแก้มยุยแล้วดูสิ โอ้โหสำเนาถูกต้องมากๆ คือคุณมิกเขายิ้มกว้างกว่าพ่อทันอีกแล้วเนี่ย นะฮะนี่ไงหลงหลานไม่หยุด <laughs> หน้าบู้เลยทีเดียวนะครับผมอยากไปเจออีกอ่ะ
น่ารัก เนาะ
เขามีความน่ารักแบบเต็มๆเลยนะครับผมนะฮะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ